สวัสดีครับผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับวันนี้ก็พบกันในหัวข้อ ADA นะครับนับคลื่นอิเลตเวฟยังไงนะหลังจากที่ผมได้อัปเดตแต่ละคลื่นของ ADA ไปเมื่อวัน คร่าวๆเมื่อวันศุกร์แล้วก็ไอเดียในการเทรดก็ราคาก็น่าจะพอได้อยู่นะสำหรับใครที่ได้ดูคลิปก็น่าจะพอหาจังหวะเทรดได้อยู่เดี๋ยววันนี้เราจะอัปเดตมุมมองของภาพคลื่นในภาพของภาพระยะกลางแล้วก็ภาพใหญ่กันว่า ADA เนี่ยมีโอกาสเป็นมุมมองขาขึ้นหรือขาลงมากกว่ากันนะครับก็ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ในส่วนของตัว ADA เนี่ย ถ้าเราเคยคุยกันรอบที่แล้วเนี่ยครับ ราคาก็ ไปทดสอบโซน แนวรับที่ให้ไว้นะเห็นไหมแล้วก็มีการเด้งขึ้นไปหนึ่งรอบก่อนที่จะมีการทิ้งตัวหลุดลงมาตอนนี้มาทดสอบอีกรอบนึงถ้าไม่ผ่านแล้วก็อาจจะมีโอกาสลงมาทดสอบโซนนี้ได้ก็อาจจะเป็นตามแผนเส้นเนี้ย ย่อเด้งแล้วก็เด้งไปแล้วก็ลงมาอาจจะลงต่อก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูต่อว่า ADA จะไปในทิศทางไหนในแต่ละคลื่นกันนะครับ ก็ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเทรดด้วยกันนะสามารถนะเลื่อนมาที่ด้านล่างของคลิปได้นะจะมีในส่วนของเนื้อหา ในส่วนของตัวคำว่าแสดงเพิ่มเติมนะกดเข้ามานะครับก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเข้ามา เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับสำหรับใครที่เทรด อยากเทรดมีเพื่อนเทรดเทรดด้วยกันมีการแชร์มุมมองการพูดคุยมุมมองการเทรดทั้งทองคำแล้วก็คริปโตเนี่ยก็สามารถทักไลน์แอดเข้ามาตรงนี้ได้นะครับตัวนี้ก็คือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใครอยากมีเพื่อนเทรด ก็ลองทักเข้ามาได้นะครับตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ ทีนี้ในส่วนของมุมมองของคลื่น ADA เนี่ย เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ time frame month นะครับภาพของ time frame month เนี่ย ตอนนี้ถ้าเราดูจากโพยที่เราอัปเดตไปล่าสุดก็คือน่าจะ25 กุมภาใช่ไหม เดี๋ยวนี้เป็นวันที่ 7แล้ว นะครับวันที่ 7 แล้วก็มุมมองของคลื่นเนี่ยผมมีการปรับแก้นิดนึงนะก็คือไอเดียเดิมเนี่ยจะมีมองแค่เคสเดียวที่ผมก็เลยมีการเพิ่มว่าตอนนี้มันมีอยู่2เคสก็คือการย่อ segment เนี่ยเรามองว่าเป็น segment ที่2อยู่ที่ว่า segment ที่2เนี่ยย่อจบหรือว่าไม่จบนะครับ ถ้าไม่จบเนี่ยมีโอกาสเป็นรูปแบบของอะไรตอนนี้ในรูปแบบของที่จบเนี่ย ผมก็มองว่ามีโอกาสมากกว่าเคสที่ไม่จบอันนี้ไปดูกันว่าเพราะอะไรไปดูหน้าตาก่อนนะว่าเคสที่ไม่จบเนี่ยเราพูดถึงอะไร ในเคสที่ไม่จบเนี่ย เรามองว่าชุดเนี้ย ราคามีโอกาส ใน segment เนี่ยถ้าเราดูจากก้อนเนี่ย time frame month นะครับชุดเนี้ยมันมีการพักตัวใช้เวลาไม่นานนะก็คือหมายความว่ามีการลังเลนิดน้อยก็คือ panic logic ในการขาย panic อาจจะตกใจในการหนีขายอย่างรุนแรงรวดเร็วนะครับแล้วก็มีการหยุดคิดนิดนึงว่าเอ๊ะจะไปต่อหรือว่าจะลงต่อสุดท้ายก็หยุดคิดไม่นานแล้วก็แรงซื้อกลับน้อยเนี่ยก็ลงต่อแล้วก็มีการหยุดคิดตรงนี้นิดนึงแล้วก็มีการลงต่อผมก็เลยมองว่าถ้าเรารวบสวิงในเคสที่จบก็มองว่าชุดนี้อาจจะเป็นแค่ขา A B C นะครับ A B C ที่จบไปแล้วก็ได้แล้วตรงนี้อาจจะเป็นการขึ้นของรอบ New Cycle ที่อาจจะเป็นขา B หรืออาจจะเป็นการขึ้นของคลื่น3อันนี้ที่ลงมาอาจจะเป็นแค่ขา A แรก หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นคลื่น2ที่จบแล้วในภาพใหญ่ก็ขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือเรายังไม่เห็นในส่วนของการ retest นะครับแรงซื้อที่ยังถึงแนวดีกรีขั้นต่ำซึ่งยังไม่ถึงก็ ยังไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะใช่หรือเปล่าแต่สิ่งที่เราสังเกตจากเบื้องต้นตรงนี้คือขนาด size degree นะครับปกติ ใช้เวลาคิดตรงนี้ประมาณ2เดือน 1-2 เดือนแต่ตรงนี้เริ่มมีเวลาคิด1 2 3 เดือนแล้วนี่เข้าเดือนที่4แล้วเริ่มมีความลังเลแล้วหมายความว่า แรงขายเริ่มลดลงแรงซื้อเริ่มมีการเข้ามาสู้บ้างในโซนนี้นะครับอาจจะเป็นโซนราคาที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนก็ได้ ก็เลยมีความลังเลเพราะฉะนั้นถ้ายังยื้ออยู่ได้ก็มีโอกาสที่จะ rebound ต่อได้ส่วนตัวมองว่ามีโอกาสที่จะ rebound ต่อได้ก็เลยมองว่าโอกาสที่ segment เนี่ยจะจบก็เป็นไปได้สูงก็คือ segment ตรงนี้น่าจะเป็นการเด้งของการ rebound รอบใหม่ซึ่งจะเป็นเด้งเพื่อลงต่อในภาพใหญ่หรือเปล่าอันนี้เราต้องไปตามกันที่อยู่ที่รอบ rebound ขานี้แหละ นะครับส่วนเคสที่ไม่จบนะครับก็เลยมองว่าอีกไอเดียหนึ่งก็คือหรือว่า segment เนี่ยยังเป็นชุดเดียวกันก็คือมองว่า ตรงเนี้ยนะครับจบไปแล้ว1 cycle อาจจะเป็นขึ้น1ตรงนี้อาจจะเป็นขึ้น2หรือว่าขา A ใช่ไหมอาจจะลงเป็นขา A rebound B C X A แล้วตรงนี้เป็น B แล้วตรงนี้อาจจะมีขา C นะครับ เป็นชุด non communication นะ A B C X A B C ซึ่งตอนเนี้ย ก็ยังมุมมองเนี้ยยังพอลุ้นได้อยู่นะแต่ว่าผมยังให้น้ำหนัก ถ้า time frame month เนี่ยปิดแดงแล้วปิดต่ำกว่าโซนเนี้ยก็คือ 0.2976 เนี่ยโอกาสที่ราคาเนี่ยมีแท่งแดงปิดต่ำกว่าตรงเนี้ยที่จะลงต่อหลุด low เนี่ยมีค่อนข้างสูงนะ ถ้าใน time frame month นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนแต่สิ่งที่อันนั้นมันเป็นภาพใหญ่อาจจะไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่า ถ้าผมเทรดผมจะเทรดภาพระยะกลางนะครับเพื่อลุ้นเล่นภาพระยะอาจจะเป็นรายสัปดาห์หรือว่า รายวันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยให้เป็น2เคสนะครับ ทีนี้ในมุมมองที่เราจะตามต่อก็คือเราจะมาตามต่อ segment นี่แหละว่ามันจะ rebound จบตรงไหนนะครับส่วนตัวมองเป็นอยู่ในรอบของ cycle ของการ rebound ชุดนี้เรามองจาก time frame month เนี่ยมันขึ้นมาเป็น segment ก็คือมันเนี่ยอาจจะเป็น1 segment 2 segment 3 segment ตรงนี้เริ่มมีความลังเลอาจจะเป็น segment ที่4หรือเปล่าเพื่อขึ้น segment ที่5ไหมหรือว่าจะจบแค่3 segment เพราะฉะนั้นแนวเนี้ยจะค่อนข้างมีนัยยะพอสมควรที่จะบ่งบอกว่าถ้าหลุดเนี่ยโอกาสที่จะปรับตัวเป็นการเด้งเพื่อลงต่อจะค่อนข้างสูงถ้าไม่หลุด มีโอกาสที่จะขึ้นต่อเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าถ้าชุดนี้เป็น segment เดียวกันอยู่ชุดนี้ไม่ควรย่อหลุดเท่าไหร่ก็คือแนวรับจะอยู่ที่โซนประมาณ 0.3498 ก็คือโซน 50% ถึงโซน 38.2 ถ้าจะขึ้นต่อไม่ควรหลุดโซนนี้ถ้าต่ำกว่าโซนนี้ก็คือเนี่ยเส้นสีเขียวที่ mark ไว้พอดีมีโอกาสที่จะเป็น ภาพของขาลง นะครับ ซึ่งตอนนี้ใน time frame month เนี่ยเริ่มต้นมาถ้าปิดแบบนี้เนี่ยอันตรายนะครับเพราะว่าแต่ยังเหลือเวลาอีกหลายวันนะ ถ้ามันปิดแดงแบบนี้ได้มันอาจจะเป็นการ confirm ว่า ภาพขาลงเริ่มจะกลับมาแต่ถ้าเกิดว่า กลับไปยืนไปแท่ง doji หรืออาจจะปิดแท่งเขียวได้ก็มีลุ้นที่จะฟื้นตัวต่อได้อาจจะเป็นการแค่ย่อสั้นๆหรืออาจจะเป็นการแค่ทิ้งไส้ นะครับเรา drop มาดู time frame day drop มาดู time frame day เราเห็นโทษครับ time frame week เราเห็นโครงสร้างชัดเจนเลยว่า มีโครงสร้างของการขึ้นราคา1 segment 2 segment 3 segment ตอนนี้จะเป็น segment ที่4หรือเปล่า ก็เลยมองว่าตรงนี้อาจจะขึ้นมาเป็น ถ้าเรานึกถึง impulse เนี่ย impulse เนี่ยต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นขึ้นขยายตอนนี้คลื่น3ไม่ได้ขยายแล้ว ถ้าเทียบกับ1ไม่ถึง168เพราะฉะนั้นถ้าจะขยายก็ เกิดได้2กรณีคือการเกิด 5x ก็คือเป็นคลื่น 5x ขยายแทนถ้าตรงนี้จะเป็น impulse อยู่นะเป็นคลื่น1ตรงนี้เป็นคลื่น2แล้ว4ต้องเก็บของอาจจะเป็นในรูปแบบของ flat ก็ได้ก็คืออาจจะเป็น A แล้วอันนี้จะเป็น B strong นะครับ เป็น B strong แล้วอาจจะเป็น C fail เพื่อจบคลื่น4คล้ายๆกับตัว Bitcoin ที่มันทำอยู่แล้วก็ค่อยวิ่งขึ้นคลื่น5อ่ะมุมมองเนี้ยยังพอลุ้นขึ้นได้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลุ้นให้มันเป็น impulse นะครับเงื่อนไขก็คือห้ามหลุดฐาน2แล้วก็ใช้เวลาในการฟอร์มตัวอาจจะมากกว่าตัวนี้สัก 1-2 เท่าก็ดีเพื่อจะลุ้นขึ้น 5x นะครับ ขึ้น 5x อีกมุมมองหนึ่งก็คือมองว่าเป็นแค่ ชุดของการขึ้นเป็น non ก็คืออาจจะเป็นมองเป็นตัว diagonal ก่อนก็ได้ ตัว diagonal ก็มันก็เป็น A B C D E แต่ว่าก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องเข้าสู่กฎคลื่นขยาย ก็คือ 5x ไม่ต้องเป็น target ในการขึ้นก็อาจจะน้อยกว่าและอาจจะเป็นการปรับตัวที่จบไว นะครับประมาณนี้ถ้า 5x ก็จะอาจจะใช้เวลาในการขึ้นได้ดีกว่าแต่ถ้าเป็นลิ่มขึ้นอย่างเงี้ยอาจจะเป็นการพักตัวจบที่ไว นะครับอีกไอเดียหนึ่งแล้วก็หรือว่าอาจจะเป็นแค่การขึ้นในรูปแบบของนอนคือ A B C X A B C ก็ได้นะครับมอง pattern นะถ้าจะขึ้นเป็นไปด้วย3แบบเพราะฉะนั้นในภาพรายการผมก็เลยมองว่ายังมีลุ้นที่จะขึ้นต่อได้นะครับอย่างน้อยๆลุ้น high เดิมแล้วก็ new high นะครับแต่ในภาพระยะสั้นเนี่ยผมมองว่าชุดเนี้ยก็อย่างที่เราวัดไปว่าไม่ควรหลุดโซนนี้ก็คือแนวรับ อยู่ที่โซน 50 ถึง 38% ตรงนี้เดี๋ยวตอนนี้เรามาถึงแล้วก็คือ 0.3506 ถึง 0.3769 ควรจะยืนเหนือโซนนี้ให้ได้หรือว่าอย่างน้อยๆเลยก็คือไม่ควรหลุดตรงนี้นะครับเพื่อจะได้รักษาภาพในการขึ้นต่อ นะครับเพราะถ้าเกิดขายมากๆเดี๋ยวนักลงทุนอาจจะเกิดความกังวลไม่มีใครกล้าซื้อก็อาจจะลงหนักได้ นะครับลงหนักได้แต่สิ่งที่เราต้องมาตามต่อเดี๋ยวเราจะมาตามท่อนนี้ว่า มีโอกาสย่อได้ถึงโซนไหนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันจะเป็น segment ที่4นะไม่ว่าจะเป็นขา D เพื่อขึ้นขา E หรืออาจจะเป็นคลื่น4เพื่อขึ้น5นะสนับสนุนในการเด้ง rebound ทั้งคู่นะครับแต่อยู่ที่ว่ามันจะจบตรงไหน นะครับในภาพระยะสั้นผมก็เลยมองว่ามีโอกาสที่จะลุ้นฟื้นตัวต่อได้อย่างน้อยอีกขาหนึ่ง นะครับหรืออย่างน้อยอาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อเพราะฉะนั้นในรอบ rebound ถ้าเราหาจังหวะดีๆอาจจะได้เล่นรอบเด้งรอบสั้นถ้าเกิดว่าโชคดีก็ได้เล่นรอบขาขึ้นภาพใหญ่ของคลื่น 5x หรืออาจจะเป็นขา E นะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องมาตามต่อคือท่อนนี้นะครับว่าจะจบลงตรงไหน ถ้ายังเป็นเทรนที่ดีอยู่ ระวังนะครับสิ่งที่เราตามคลื่นสีอาจจะลงมาตรงนี้ก็ได้นะครับ หมายความว่าอาจจะไม่ใช่ ถ้าตรงนี้มันยังเป็นเทรนในการลงที่ดี เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูภาพ โครงสร้างของคลื่นย่อยภายใน ของการลงชุดนี้ เราไปดูต่อ เรา mark จุด high ไว้นะครับที่ 0.4617 นะครับและราคาเนี่ยเริ่มมีการแบ่ง segment ก็คือตรงนี้จากแท่งเขียวลงมาเป็นแท่งแดงกลืนกินนะครับ เรียกว่า engulfing ใช่ไหมแล้วก็เริ่มมีความลังเลก็คือออกแท่งเขียว แล้วสลับมาเป็นแท่งแดงนะครับ ก็เลยมองว่าอาจจะเป็น1 segment 2 segment แล้วตรงนี้เป็น segment ที่ 3 หรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นใน target ระยะสั้นถ้าเราวัดคร่าวๆนะครับ ถ้าเราเอา time frame week เป็นเกณฑ์นะครับ โซนนี้ ยกมาวางตรงนี้ ผมก็เลยมองว่า downside ในการลงถ้าจะลงต่อแล้ว week นี้ปิดประมาณนี้มีโอกาสนะ downside ในการลงของตัว ADA เนี่ย เคสปรับลึกๆเนี่ย อาจจะมาถึงโซนนี้ อาจจะมาถึงโซนนี้ได้ก็คือ 0.3364 ถึง 0.3529 เพราะฉะนั้นใครที่จะรอเล่นขาขึ้นในภาพระยะผมอาจจะรอดูที่โซนนี้เป็นโซนแรก ถ้าหลุดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอาจจะใช้จุดนี้เป็นจุด cut ใครที่ซื้อใน spot นะครับ เพื่อเล่นรอบของนอนถัดไป แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นภาพระยะกลางเนี่ย ลุ้นว่ามันเป็นการพักตัวในรอบใหญ่เลยเนี่ยก็ต้องลุ้นไม่ให้หลุด low นี้ อันนี้ต้องแล้วแต่ว่าคนจะถือทนได้นานขนาดไหน นะครับ หรือว่าอาจจะหาจุดกลับตัวตรงนี้แล้วค่อยหาจุดเข้าแล้ววาง cut อันนี้ก็แล้วแต่แผนของแต่ละคน อันนี้ผมพูดถึงภาพใหญ่ก่อน เดี๋ยวเราค่อยย่อยไปดูนะว่าภาพระยะสั้นเราพูดถึงอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นเรา drop ไปดู time frame day ครับ เพื่อดู segment ที่ 3 ว่ามีโอกาสจบหรือยัง พอเรา drop มาดู time frame day เราจะเห็นเลยว่าโครงสร้างของราคาเนี่ยเริ่มมีการ แรงขายเริ่มช้าลงนะครับ จากที่ลงมาแบบเป็นแท่งแดงด้วยความมั่นใจไหมตรงนี้เริ่มราคาตรงนี้เริ่มเหมือนกับนักลงทุนเริ่มมีความลังเลว่าเอ๊ะตรงนี้มีโอกาสจะขึ้นต่อไหมก็คือมีแรงซื้อสู้อยู่ เพราะฉะนั้นในผมก็จะมองว่าตอนนี้ราคาที่สิ่งที่สัญญาณเตือนก็คือแท่งแดงของเมื่อวานเนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนะถ้ายังไม่ได้ปิดแท่งเขียวกลับไปคืนกินแท่งแดงเนี่ยผมมองว่าโอกาส downside ในการลงต่อมีโอกาสลงมาถึงโซนนี้ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ในระยะสั้นผมมองว่าหน้า sell หรือว่าหน้า short ได้เปรียบนะใครที่จะเล่น sell หรือเล่น short เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นการลงในภาพใหญ่ ก็อาจจะได้หลุดโซนนี้ลงไปด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาหาจังหวะในการ sell หรือ short กันสำหรับใครที่ได้ภาพระยะกลางนะส่วนระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีลุ้นเด้งได้นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเรา drop มาดู segment ต่อมาในถ้าเราดูใน time frame day เนี่ยตอนนี้ราคาเริ่มมีการแบ่ง swing ก็คือ1 segment 2 segment ตรงนี้จะลง segment ที่ 3 เลยหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นแค่ขึ้น 1 แล้วก็คืออาจจะมีขา A อันนี้เป็น B strong แล้วเดี๋ยวมีขา C ก่อนหรือเปล่า ถ้าตรงนี้จะลงมาเป็น impulse ใช่ไหมเพื่อจบขึ้น 2 แล้วก็ลง 3 3แรงๆหรือว่าตรงนี้อาจจะเป็นแค่โครงสร้างย่อยคือจะลงเป็น1 2 3 4 5อาจจะเป็นริมอันนี้ก็แล้วแต่ซึ่งตรงนี้เราไม่มีทางรู้จนกว่ากราฟจะเฉลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพอจะ forecast พอที่จะแบบ ลองหาจังหวะในการเข้าเนี่ยผมก็เลยดูว่าเราไปดูว่าจุด rebound ชุดนี้มันมีโอกาสจบหรือยัง แล้วก็ชุดที่ลงมาเนี่ย ถ้าไม่เบรกตรงเนี้ย มีโอกาสลงได้ถึงไหนเพราะในภาพระยะสั้นถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นโครงสร้างของ non จริงๆนะครับ ของ non จริงๆ โครงสร้างของราคาอาจจะลงมาถึงชุดนี้ แล้วก็ถ้าเรามองว่าตรงนี้ลงเป็น non ก็ target zone ก็จะใกล้ๆกันนะอาจจะลงมาแค่ตรงนี้ก็ได้อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่ง ในภาพระยะสั้นนะเป้าจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็ใช้การวัดก็คือ 100% จากชุดนี้ จากไส้เทียนตรงนี้ยกขึ้นไปถึง เอา100ไว้ล่างเอา0ไว้บนนะแล้วก็ยกมาวางที่จุดเริ่มต้นตรงนี้ของจุด segment ที่2เนี่ยก็จะประมาณนี้แต่เป้าภาพระยะกลางภาพใหญ่เนี่ยมองตรงนี้แล้วเรา drop ไปดู time frame 4 ชั่วโมงครับ พอเรา drop ไปดู time frame 4 ชั่วโมงเราจะเห็นโครงสร้างของราคาเนี่ย ตอนเนี้ยที่เราเห็นก็คือ segment เนี้ยก็คือ segment 10ชุดเดียวกันใช่ไหมตรงนี้เป็น segment ต่อมา segment เนี้ยผมมองว่าชุดขาลงตรงเนี้ยน่าจะอาจจะจบแล้วก็ได้แต่ตรงเนี้ยถ้า rebound มา ไม่เกิน 61.8% ของชุดนี้นะครับใน segment ที่2เนี่ย ผมมองว่ามีโอกาสที่จะลงต่อแรงๆได้เพราะฉะนั้นถ้าดีดมาไม่ผ่านชุดนี้นะครับ มีโอกาสที่จะลงต่อแรงๆได้เพราะฉะนั้นโซนแนวต้านนะครับที่เราจะหาจังหวะ sell หรือว่า short ก็คือเบื้องต้นอาจจะเล็งไว้ที่โซนนี้ก่อนนะครับก็คือตรงนี้ 0.5 0.3853 ถึง 0.380 นะถ้าไม่ผ่านตรงนี้มีจุดกลับตัวหน้า sell หรือว่าหน้า short สนใจไปเล่นเป้าด้านล่างได้ โทษครับ ตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นในภาพระยะสั้นเนี่ย มีลุ้นนะครับถ้าไม่ผ่านนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องระวังนะถ้าชุดนี้ในภาพใหญ่ เป็นโครงสร้างของชุดของ การลงในภาพใหญ่ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นแค่ segment แรกซึ่งอาจจะเป็นขึ้น1หรือ A ใช่ไหม ตรงนี้อาจจะเป็นขา2หรือ B เพราะฉะนั้นถ้าเป็นขา2หรือ B เนี่ยถ้าตรงเนี้ย มันยังไม่จบตัวนี้อาจจะเป็นแค่ poly wave คือจะเป็นการย่อยเป็นขา A ขา B นะครับใน B ก็จะมี A B C ใช่ไหมแล้วมีการขึ้นขา C เนี่ยอาจจะเจอการ rebound แรงๆได้เพราะฉะนั้น ใครที่จะมาไล่ sell ตรงนี้อาจจะต้องยอมรับความเสี่ยงตรงนี้ได้ด้วยในการขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเข้าผมก็เลยมองว่าถ้าจะลงต่อโซนเนี้ยอาจจะถ้าเกิดว่ามีจุดกลับตัวนะใช้จุดนี้เป็นจุด cut ก่อนก็ได้เพื่อเล่นลงไปหาโซนนี้ถ้ามีจุดกลับตัวก็น่าสนใจลงไปได้แต่ถ้าไม่มีระวังอาจจะเป็นมุมมองที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นการวางหาจุด cut แต่ถ้าเกิดว่าใครหารับความเสี่ยงระดับ MM ตรงนี้ไม่ได้ก็ลอง ดูจุดกลับตัวใน time frame เล็กกว่านี้อีกนิดนึง นี้เดี๋ยวเรามาเช็คนิดนึงว่าชุดเนี้ยลองเช็คสเปคนิดนึงว่ามันจะ rebound ได้ถึงขั้นไหนนะครับ ดูใน time frame 1 ชั่วโมง ชุดเนี้ยที่ราคาเริ่มมีความลังเลเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าถ้าชุดนี้อาจจะเด้งเป็น A B C ก่อนนะแต่ ก็คืออาจจะเป็น1 segment 2 segment 3 segment นะครับผมก็เลยมองว่าตรงเนี้ย อาจจะเป็นขาแรกนะครับขาแรก ซึ่งยังไม่รู้นะว่าตรงนี้อาจจะเป็น impulse ก็ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าตรงเนี้ยถ้าจะขึ้น แรงๆเนี่ยอาจจะไปถึงโซนนี้ได้ เป็น target โซนเดียวกันที่เราเล็งไว้เลย ในภาพระยะสั้นตรงนี้อาจจะมีย่อได้แต่ถ้าเกิดว่ามันตรงนี้เป็น impulse เนี่ยโซน sell หรือ short ถัดไปจะอยู่ที่โซนนี้เห็นนะถ้าตรงนี้เป็นขึ้น3ใช่ไหมตรงนี้ขึ้น1ขึ้น2ขึ้น3เนี่ยอาจจะไปลุ้นตรงนี้แล้วเป็นจุดกลับตัว เพราะฉะนั้นในระยะสั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในวันนี้ ราคาเบรกตรงนี้ได้เดี๋ยวลองดูก่อนนะเบรกชุดนี้ได้ ผมก็มองว่าไม่ค่อยน่าไล่นะถ้าจะลงมาเนี่ย ถ้าจะ buy หรือว่า long เนี่ยผมว่ารอดู ตรงการย่อลงมาใกล้ๆโซนนี้ดีกว่าเพื่อไปเล่น upside ข้างบนน่าจะเยอะกว่าเพราะถ้ามันเรามาไล่ buy เนี่ย มีโอกาสที่ราคาเนี่ยถามว่าไปได้ไหมก็อาจจะได้แต่คุณต้องรับความเสี่ยงถ้าเกิดว่าจะลงส่วนตัวนะครับ อาจจะรอเล่นหน้า sell นะครับรอจุดกลับตัวแล้วมีจุดกลับตัวน่าสนใจกว่าถ้าจะ buy ถ้าชุดนี้ราคามีการย่อมา อาจสักครึ่งหนึ่งอาจจะหาจังหวะเข้า นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารอเล่นในภาพใหญ่จริงๆเนี่ยผมก็จะไปรอดูโซนด้านล่างตรงนี้จะมีโอกาสลุ้นถือสบายใจมากกว่า นะครับตอนนี้มองว่าอาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่ออยู่ มองว่าอาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่ออยู่ มีโอกาสเป็นการเด้งเพื่อลงต่ออยู่เพราะว่า ภาพระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีการเด้งต่อได้อยู่นะ แต่ในภาพใหญ่เนี่ยยังมองว่า มีโอกาสลงต่อเพราะในภาพของ day ที่เราดูเนี่ยมันกดดันจากแท่งแดงแท่งนี้แหละ ประมาณนี้เพราะฉะนั้น ตราบใดที่มันยังไม่ผ่าน หรือปิดเหนืออย่างน้อยๆ4 ชั่วโมงเนี่ย โอเคเอา day เป็นเกณฑ์แล้วกันก็คืออย่าให้มีแท่งของ day ปิดสูงกว่าแท่งแดงนี้แล้วกันถ้ายังไม่ปิดก็คือเอาตัวนี้เป็นเกณฑ์มีโอกาสที่จะลงต่อก็คือคิดว่าการ rebound ของชุดเนี่ย ไม่น่าเกินส่วนนี้หรอกอาจจะเป็น A B C ก็ได้เพื่อลงต่อในภาพใหญ่ ถ้าชุดนี้ลงมาเป็น non ชุดนี้ลงมาเป็น non นะครับ หรือถ้าเป็น impulse ก็ลงแรงเลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัว ADA น่าจะพอเป็นไอเดียในการเทรด ที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านได้ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมากสวัสดีครับขอบคุณมากครับ